ต่อจาก EP ที่แล้ว คงกระพันชาตรีนะ EP นี้แคล้วคลาดคุ้มครองนะครับ แคล้วคลาดคุ้มครอง ก็ดีไม่เจ็บตัวคือรอดไง อันนั้นนะโดน คงกระพันนี่โดนนะ โดนแต่ไม่เป็นไร โดนแต่ไม่เข้า อันนั้นเจ็บตัวมีการปะทะ แต่ถ้าแคล้วคลาดคุ้มครอง ผมเลือกแคล้วคลาดคุ้มครอง พระอะไรของหลวงพ่อกวยที่ส่งผลเรื่องแคล้วคลาดคุ้มครอง เหรียญหลังยันต์ อันนั้นเหรียญหนุมานใช่ไหม แต่หลังยันต์เนี่ยไม่โดน ไม่เจ็บตัวนะครับ รอดตัวนะครับ แคล้วคลาด ส่วนพระผงต่างๆของท่าน สมเด็จของท่าน แคล้วคลาดคุ้มครองใช้ได้ ไม่ว่าจะรุ่นไหนรุ่นไหนนะครับ ทั้งเป็นเมตตาและก็แคล้วคลาดคุ้มครอง แต่พระส่วนใหญ่ของท่านนะ หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเสกให้แคล้วคลาดหมด เพราะฉะนั้นไม่โดน เป็นอย่างอื่นไป หรือว่ารอดพ้น อย่างเขาโดนกันเราก็รอด พวกผ้ายันต์ต่างๆ เนี่ยแคล้วคลาดคุ้มครอง แล้วก็อีกเหมือนกันรูปถ่ายของท่านนะครับ รูปถ่ายของท่าน หรือแม้กระทั่งเป็นคาถา ถ้าใครชอบเรื่องคาถา เดี๋ยวครั้งหน้าจะอธิบายเรื่องคาถา แต่อันนี้ก่อนสรุปก็คือว่าเหรียญหลังยันต์นี่ดีเลย รูปถ่ายของท่านนี่ดีเลย แล้วก็พระผงต่างๆ หรือแม้กระทั่งเครื่องราง แล้วก็พระต่างๆของท่านที่เสกไว้อย่างดี แคล้วคลาดแน่นอน ไม่ตาย เอางี้ โอเคครับ สวัสดีครับ